ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสายเชียร์วงศ์วิโรจน์ครับพบกันอีกครั้งครับกับรายการไขเกษตรประเทศไทยครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปไขชีวิตคนเกษตรทำการเกษตรจนประสบความสำเร็จเราจะติดตามแนวคิดการดำเนินชีวิตของเขาเพื่อจะได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพอะไรเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนอยากจะรู้เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับตามมาเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาเจอกับเกษตรกรคนเก่งของเราครับประเสริฐปั้นป้องครับเป็นเกษตรกรดีเด่นปีประจำปีพ.ศ.
ใช่ครับ
2554 นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังเจ๋งอยู่
ครับ
นะครับอันนี้ก็จาก
จากที่เราทำไร่อ้อยมาแล้วก็พอเสร็จแล้วเรื่องมีเงินเก็บก็มาสร้างบ้านอยู่ครับ
อ้อย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ครับคืออย่างนี้ครับพี่ประเสริฐครับวันนี้ผมขอองค์ความรู้จากพี่
ครับครับได้ครับ ครับ
เพื่อถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
เดิมทีไม่ใช่เกิดที่นี่
ครับเกิดที่นครปฐมครับเรามาได้แฟนที่นี่ครับ
ได้แฟนที่นี่อายุพี่
อายุ57ปีครับปี 2499ครับ
57 ปี จบที่ไหนมาครับ
จบป .4 ครับ
ส่วนตัวของพี่เสริฐมีพี่น้องกี่คนนะ
อ๋อพี่น้องด้วยกัน8คนครับ
ตอนนี้ผมอยากจะไปดูไอ้พันกว่าไร่อะ
ครับได้เลยครับ
ไอ้อ้อยของพี่ที่ปลูกอยู่เนี่ยแล้วก็วิธีการทำอะไรของมันเนี่ยพาผมไปหน่อย
ครับ ครับได้ครับ
ไอ้จุดเริ่มต้นเนื้อที่เท่าไหร่พี่
ครับทีแรกผมมีเนื้อที่อยู่ประมาณ17ไร่นี่ครับ
เพราะอะไรถึงเริ่มทำอ้อย
เพราะว่าโรงงานอยู่ใกล้เคียงขนส่งก็ถูกอะไรก็ถูกเพราะว่าอ้อยเนี่ยทำรุ่นหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ถึงกับ
ครับ อ่าฮะ
4-5 ต่ออย่างเงี้ย ครั้งหนึ่ง
ขั้นตอนการทำอ้อยครับเริ่มต้นเริ่มแรกทำไงฮะ
ครับ เราก็เตรียมดินแล้ว
ใช้รถไถ
ใช้รถไถแล้วก็พอเสร็จแล้วลง ripper 2เที่ยวแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ใช้22ใบพวนแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้นิมิคอนบายตีแล้วก็ปลูกตามตูดเลยครับ
ครับแล้ววิธีการปลูกอะครับ
ก็คือใช้รถไถปลูกครับใช้เครื่องมือในการปลูกทั้งหมดเลยครับ
เวลาเราปลูกทีระยะเวลาที่เราจะได้ผลผลิตตัดได้เนี่ย
ก็ประมาณ10เดือนเคยทำได้สูงสุดคือประมาณ32ตันต่อไร่ครับเราจะตัดอ้อยเนี่ยประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ200ตันต่อรถตัดหนึ่งนำส่งโรงงานน้ำตาลก็วันหนึ่งเราตัดอ้อยได้200ตันนี่เราก็ได้เงินประมาณวันหนึ่งก็แสนกว่าบาท
วางแผนการผลิต
ครับก็คือตอนนี้เมื่อก่อนนี้เราจะปลูกอ้อยตอนประมาณเดือนเมษาพฤษภาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่เอาแล้วเราจะปลูกอ้อยอยู่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกราเพื่อได้อายุอ้อยเนี่ยได้ไล่วันไล่เดือนไล่วันขึ้น
นี่ก็ตัดอ้อย วันละ200 ตันทำงาน4 คนครับท่านผู้ชมโอ้โห
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
แนวคิดที่ทำให้คุณพี่ประเสริฐเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำไร่
ต้องมีการพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้และปรับปรุง
พี่ประเสริฐยึดหลักอะไรในการดำเนินชีวิตครับ
ผมยึดหลักในความเชื่อมั่นแล้วก็มีความจริงใจแล้วก็มีความสุจริตต่องานและหน้าที่ตัวเองครับและประกอบอาชีพด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ความซื่อสัตย์แล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนเกษตรกรด้วยกันครับ
สุจริต ครับ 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 ความรู้สึกและความภูมิใจที่คุณพี่ประเสริฐ
ครับ ครับ
ได้รับการยกย่องให้เป็นเกษตรกรดีเด่น
ดีใจและภูมิใจแล้วก็มีความปลาบปลื้ม
ครับ ครับ
ที่สุดในครอบครัวและในชีวิต
ที่สุด เสริฐฝากข้อคิดดีๆให้กับ
ครับ
ทางเกษตรกรทางบ้านนะครับ
ครับให้มีความมุมานะแล้วก็มีความตั้งใจจริงแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรและอดทนแล้วก็นำความคิดความอ่านที่ได้รับรู้เข้าไปปรับปรุงแล้วก็เข้าไปแก้ไขในอาชีพตัวเอง
ครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราได้จากเกษตรกรดีเด่นของเราวันนี้ก็คือความมุ่งมั่นความขยันความอดทนความซื่อสัตย์และที่สำคัญครับต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลานี่คือเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาพืชไร่ประจำปีพ.ศ. 2554 คุณพี่ประเสริฐปั้นป้องครับครับท่านผู้ชมรายการไขเกษตรประเทศไทยของเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับแม่ก็หวังว่ารายการของเราเนี่ยจะได้ให้ประโยชน์กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและก็เกษตรกรนะครับได้นำไปใช้ประโยชน์ไปพัฒนาในการทำไร่อ้อยให้ร่ำรวยร่ำรวยเหมือนคุณพี่ประเสริฐปั้นป้องของเรานะครับสำหรับสัปดาห์นี้กระผมสายเชียร์วงศ์วิโรจน์จนเครียดเลิกเหล้าต้องฮาบายบายปูนปูนสวัสดีครับ